สวัสดีค่ะพี่น้องมาเด้อมาเด้อนี่นะคะน้ำตกเนื้อพี่น้องน้ำตกเนื้อเสร็จใหม่ๆพี่น้อง พี่น้องเอ้ยกินกลางคืนนั่นเพื่อนตอนขณะนี้เวลา 6 โมงครึ่งพี่น้อง6 โมงครึ่งแต่ว่ามันมืดแล้วพี่น้องมามามาเว้าหลายใหญ่ห้างพี่น้อง นั่งกินข้างนอกไฟมันตัดอัตโนมัติพี่น้อง ไฟที่หลังบ้านพี่ใบอ่ะ กับหน้าบ้านจะตั้งเป็นอัตโนมัติเนาะพี่น้อง เพราะเวลาเราไปข้างนอกหรือ ลูกหมาออกมาข้างนอกจะได้มีไฟใช้นะโดยไม่ต้องเปิดแค่มันวิ่งผ่านไฟก็ติดเนาะแต่มันจะตัดเองโดยอัตโนมัติเนาะเพื่อน เดี๋ยวสักพักมันก็จะดับอีกเนี่ย นั่น ไม่จะได้กินดีบ่พี่น้องเนี่ย ยังแซ่บมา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  กินข้าวมืดนิดนึงวันนี้ ก็ ถั่ว ต้นที่บ้านพี่น้อง ถั่วอยู่บ้านนี่พี่น้อง อร่อย นี่พี่น้องขอบคุณหลายเด้อเดี๋ยวจะกินต่อนะคะไฟมันดับบ่อยพี่น้อง ไฟมันดับบ่อย อร่อยอร่อยนั่นเพื่อน น้ำตกเนื้อติด เนื้อติดมันพี่น้อง แซ่บแซ่บเนื้อติดมันนะคะ ไปก่อน